สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Joker Brothers Tattoo Supply นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำเครื่องสัก Mast Tour Pro นะครับเป็นชุดนะครับ พร้อมแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่งชุดก็จะมีเครื่องสัก Mast Tour Pro นะครับหนึ่งชิ้นนะครับ เครื่องสักรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องสักเพนสั้นนะครับ แล้วก็มีสาย อาร์ ซี เอ แถมหนึ่งชิ้น นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ สาย อาร์ ซี เอ แบบนี้นะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็ มีโอลิงอะไหล่นะครับ โอลิงเป็นอะไหล่หนึ่งชุด มีผ้าพันกระบอกนะครับขนาดสองนิ้ว หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีเข็ม ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ นะครับ คะเบอร์นะครับอยู่ในหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ สองชิ้นนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูมีแบตเตอรี่ให้สองชิ้นนะครับแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ก็นี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ทำงานแบบไร้สายนะครับ หรือ เพื่อนๆอยากใช้ ร่วมกับหม้อแปลงก็ได้นะครับ ก็ถ้าเรามีหม้อแปลงอยู่แล้วก็ สามารถใช้ร่วมกับหม้อแปลงได้นะครับมีสาย อาร์ ซี เอ แถมให้นะครับ แต่ภายในชุดนี้ไม่มีหม้อแปลงนะครับมีแต่แบตเตอรี่ให้สอง สองชิ้นนะครับเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็เข็มผ้าพันกระบอกนะครับ ชุดนี้ซื้อไปก็สักได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทำงานสะดวกนะครับการปรับไฟก็ จะเป็นแบบ แบบนี้นะครับ ปรับไฟจะเป็นแบบวนนะครับ ต่ำสุดหกโวลต์นะครับหกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็วนกลับมาหกอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจก็ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ Facebook Joker Brothers Tattoo Supply นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ